บรรยากาศยามเช้าครับ วันนี้เหมือน ฝนจะมาตอนสายๆนะมืดครึ้มเลย ครึ้มเลยครับ ออกมาเดินเพ่นพ่านหน่อยครับหลังจาก อยู่ในห้อง4วันติด ผลจากตรวจ ATK ขึ้น2ขีดครับ เขาให้กักตัวอยู่ในห้อง4วันละ วันนี้ก็เลยออกมาเดินนะครับ รับแดดยามเช้าหน่อย ยาก็ไม่มีอะไรมีแต่ยาแก้ไอกับยาพาราครับ พอไอก็จิบยาแก้ไอปวดเนื้อปวดตัวก็กินยาพารา ไปหาหมอโรงพยาบาล สิทธิประกันสังคมก็ไม่เห็นจะมียาต้านไวรัสอะไรเลย มีแต่บอกเดี๋ยวนี้มันเป็นโรคประจำถิ่นไปแล้ว กินยาแก้ปวดถ้ามันปวด กินยาแก้ไอถ้ามันไอก็ได้แค่นี้เองครับ โควิด ไม่น่าจะเรียกโควิด -19 แล้วล่ะตอนนี้น่าจะเป็นโควิด 2025 แล้ว แต่ตรวจแล้วมันก็ยังมีขีดแดงอยู่มันก็ไปทำงานไม่ได้มันก็กระทบนะครับ เขาไม่ให้ไปทำงาน แบบนี้ถ้าเกิดทำงานรายวันก็ตายครับ ไม่ต้องกินอะไรแล้ว เพราะว่าเขายังไม่ให้ไปทำงาน ดีว่าทำงานรายเดือนครับเป็นมนุษย์เงินเดือน หยุดอยู่บ้านก็ยังได้เงินอยู่ แต่มันก็แย่ครับ ทั้งที่มันก็ไม่ได้เป็นอะไรอาการก็เหมือนคนปกติทั่วๆไป เรื่องการกระแอมกระไอ เชื่อว่าคนปกติทั่วไปก็กระแอมกระไอกันอยู่แล้ว การปวดเมื่อย ตามตัวก็เป็นเรื่องปกติ เราทำงานก็ต้องมีอยู่แล้วครับ บ่นไปเรื่อย เห็นว่าอยู่ห้องนานๆแล้วมันก็เบื่อครับ ออกมาเดินหน่อย ออกไปซื้อไก่ทอดหาดใหญ่หน้าปากซอยครับ จะไปซื้อยาแก้ไอที่เซเว่นด้วยดูท้องฟ้านี่ครับ ฝนมืดมาแล้ว สงสัยฝนจะมาอีก เดินเข้าที่ชุมชนก็ใส่หน้ากากไว้หน่อยครับ ใส่แมสหน่อย เดินออกไปหน้าปากซอยนะครับ หา อันนี้กาแฟยังไม่มาขายเหรอ กาแฟมาแล้ว เดี๋ยวไปร้านไก่ทอดหาดใหญ่ก่อนครับ หน้าปากซอย โอเคนะครับ เช้านี้ จัดไป ถือว่ายังโชคดีกว่าคนอื่นหลายๆคนนะครับ ที่เขาเป็นแล้วก็ต้องหยุดงาน ถ้าทำงานรายวันก็แย่อยู่นะครับ ดีว่าทำงานเป็นรายเดือน โอ้หมอนต้นนี้มีลูกเต็มเลย ไม่เหลือแล้วโดนเก็บไปกินหมดแล้ว ทับทิม มนุษย์เงินเดือนครับ ยังโชคดีที่หยุดงานแล้วก็ยังได้เงินเดือน แต่ถ้าหยุดนานๆก็ไม่แน่นะ ถ้าหยุดนานๆก็ไม่แน่ครับเขาคงไม่เอาไว้หรอก เขาคงไม่จ้างไว้นอนเฝ้าบ้านหรอก ก็ เดี๋ยวอีกวันสองวันจะซื้อชุดตรวจ ATK มาตรวจดูใหม่ครับ ถ้าเกิดว่ามันหายแล้วเขาคงให้ทำงานนะ ไม่จ้างไว้มานอนแบบนี้หรอกครับ ตอนนี้เขายังไปส่งนักเรียนเอง ผมก็ออกมาเดินหาอะไรกิน พออยู่แต่ในห้องก็ไม่ไหวอึดอัดกัน 3-4 วันละ โอเคครับผม